ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับสำหรับคลิปนี้กะสีมา ขายงัวลูกคอกครับพี่น้องครับ ขายแบบถือๆกันไปเลยครับพี่น้องครับ ผู้ใดได้ไปผมว่าคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับกล้าท้ากล้าการันตีเลยครับ อ่าเดี๋ยวต้นคลิปผมสิเว้าเป็นแบบยกกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็น แม่ท้องสองเดือน ทับโตพอบามันครับ นี่ครับ สูงร้อยสี่สิบบวกลบสองโบสครบเครื่อง ได้อ้างดูหมูอยู่ครับพี่น้องครับนี่ครับแม่คำคุณเป็นงัวลูกคอกผมเองครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกแรกแล้วก็ เป็นตัวเมียลูกตัวที่สองเป็นตัวผู้ไปเป็นพอพันธุ์โยโคราชครับพี่น้องครับ ตัวที่สามกลับไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับบ่ยังรู้ได้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย อ่าขายยกใส่กับแม่นี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่สาวบามันอายุสิบสี่สิบห้าเดือนสูงร้อยสี่สิบบวกโบดครบเครื่องหัวโล้นมีนมติงนะครับพี่น้องครับ นี่ครับอันนี้แม่ใบเงินครับหางลำลำไทยบักนาวตัด อ่า เอาไปในราคาห้าหมื่นบาทเพียงๆครับพี่น้องครับงวดสองตัวนี่ครับพี่น้องครับแล้วแต่สีเฉลี่ยกันว่าตัวใดราคาใดครับพี่น้องครับแต่ว่ากล้าท่าเลยครับ ถือแค่แน่นอนครับ นี่ครับขายเบียดเนี่ยให้เลยครับพี่น้องครับต้นเนื้อแม่นี่ก็ได้แปะสามหมื่นแล้วครับพี่น้องครับแม่สาวนี่ครับเพราะว่าอ้วนหมีพี่มั่นครับพี่น้องครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับ ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับนมติงไม่ใช่ปัญหาหรอกครับพี่น้องครับตัดออกไปได้เลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าตั้งแต่ฟาร์มยังไงเขายังบ่ถือครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าหัวนมบ่มีให้ลูกกินนมมีปัญหาแท้ครับถ้านมติงเนี่ยอย่าอย่าเอ่อผมบ่คิดว่ามันเป็นปัญหาครับพี่น้องครับ ถ้านมบ่มีให้ลูกกินผมยังคิดว่ามันเป็นปัญหาในในความคิดส่วนตัวผมนะครับพี่น้องครับอย่าบุหรี่กันครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าแยกนะครับวันนี้ครับถ้าแยกแม่สาวนี่ เอาไป สามหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องครับ สามหมื่นสองพันบาท ส่งฟรีให้เช่นกันครับท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้เด้อครับงามครับแม่นี่บ่มีหม่องตีหรอกกกหางง่ายๆครับพี่น้องครับเขาหลังบ่เตะพุ่นหรอกครับพี่น้องครับนี่ครับมันกกหางหรอกครับ ผู้ใดหางว่างามบ่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่ครับถ้าแยกตัว แม่ท้องนี่เอาไป สองหมื่นสองครับพี่น้องครับ นี่ครับ งดต่อครับพี่น้องครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็เก็บไว้ยามงัวแดงแพงยังสิขายครับถ้าขายแพงๆเอาครับพี่น้องครับ มันต้องขึ้นแท้แล้วครับงัวครับพี่น้องครับมันบ่ยุ่งสิหรอกครับมันก็มีขึ้นมีลงครับ แต่ว่าอีกบ่โดนมันขึ้นแท้ครับผมกล้าท้าเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ทั้ง หน่วยงานรัฐกรมปศุสัตว์ก็สั่งระงับงัวทั้งพม่าแล้วครับพี่น้องครับ เพื่อเพื่อสิดันตลาดงัวไทยออกสู่ตลาดโลกครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีของเกษตรกรเฮาครับพี่น้องครับ นี่ครับสียกสีแยกได้เหมือนนะครับถ้ายกแค่ห้าหมื่นบาทเพียงเพียงเลยครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับสองแม่นี่ครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรที่หนึ่งครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยได้ครับพี่น้องครับกฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับมักอิหลีกะจองโทรมา บ่มักกะบอกผ่านครับพี่น้องครับเฮาขายได้ราคานี้เฮาขายแบบแบ่งปันครับพี่น้องครับ ถ้าสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่น้อง เอฟ ซี ได้เข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามเข้ามาอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนนะครับพี่น้องครับขายงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำบ่มีคอนเทนต์ครับ เน้นความจริงใจครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ